ใคร CPR เป็นเตรียมเปลี่ยนด้วยใคร CPR เป็นเตรียมเปลี่ยน
ตามจังหวะเลย ตามจังหวะตามจังหวะ
ครับ CPR ต่อ ขอหลวงพ่อกลับมานะพวกเราทุกคนส่งกำลังใจขอให้หลวงพ่อปลอดภัยนะครับ
กดที่ผมจะออก โอเค เอาอะไร ถุงมือ
ใคร CPR เป็นเตรียมเปลี่ยนด้วยใคร CPR เป็นเตรียมเปลี่ยน
ตามจังหวะเลย ตามจังหวะตามจังหวะ
ไอ้จอไปไหนไอ้ติดต่อจอได้ป่ะ โทรหาจอได้ป่ะ มอเตอร์ไซค์ของเรา ไปรับ ไปต่อ
ครับ CPR ต่อ
นำบัตรให้มูลที่
บัตร QR code ไปแล้วเมื่อกี้นี้โอเคครับ
ที่
โอ้นี่เป็นมีตังอยู่เยอะเลย โอเค มีบัตรอะไรอยู่ใบหนึ่งไม่รู้ดูคุยดูใบนี้นี่อ๋อแล้วนี่ โอเคนี่ เอกสารมารับเอกสารเราด้วยเหรอ เพราะเห็นมีเอกสารของร่วมกตัญญูด้วยอ่ะ
บัตรวัดตึกราชา ของอุทิศกตัญญู
เป็นเจ้าว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ทอดกฐินที่สมุทรปราการ
นี่แกก็จะเอาบัตรไอ้นี่มาให้มูลนิธิเรานะเนี่ย
ตึกราชาม่วงงู สิงห์บุรีนี่จะมาให้เรา
นี่แกจะมาให้เรากำลังเดินมาที่มูลนิธิเราแน่เลยเนี่ยเพราะว่าซองเนี้ย เพราะซองมาให้ร่วมกตัญญูอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมูฟแล้วนะครับจะมูฟ หน่วยออกจากจุดเกิดเหตุ ตอนนี้นะครับ ครับขอให้หลวงพ่อกลับมานะครับขอให้หลวงพ่อกลับมานะพวกเราทุกคนส่งกำลังใจขอให้หลวงพ่อปลอดภัยนะครับขอบคุณทีมพยาบาลของโรงพยาบาลวังน้อยนะครับ ขอบคุณทีมแพทย์ รถ advance ของโรงพยาบาลวังน้อยแล้วก็ อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ของมูลที่ร่วมกตัญญูทุกคนนะครับ